หัวข้อ มีประโยชน์ต่อตัวเอง ต่อผู้อื่น และส่วนรวม เรื่องคิดแบบพระโสดาบันนี้ ผู้เขียนเล็งเห็นว่ามีประโยชน์มาก จนพระพุทธองค์ตรัสว่า ประเสริฐกว่าการได้เป็นจักรพรรดิ หรือการได้ครองทวีปทั้งสี่ เพราะเหตุที่ว่า การคิดแบบพระโสดาบันนั้นทำให้ปิดอบายภูมิ คือไม่ตกนรก ไม่เป็นเปรต ไม่เป็นเดรัจฉาน เพราะเหตุที่เมื่อไม่เผลอคิดว่าทุกข์มาจากผู้อื่นทำ ย่อมไม่ทำร้าย ไม่ฆ่าใคร ภัยเวรอันเกิดจากการฆ่านั้นจึงไม่เกิดขึ้น หรือเป็นผู้ปราศจากภัยเวรนั้นๆ เพราะการฆ่าทำให้ตกนรก หรืออยู่ในสภาวะที่ไม่สบายใจ หาความเจริญไม่เจอ ส่วนการไม่ฆ่า เพราะรู้ว่าผู้อื่นไม่ใช่ต้นเหตุแห่งทุกข์ ความคิดที่ถูกต้องเช่นนี้ ย่อมมีการให้อภัย เสียสละ มีเมตตา ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสว่า มีอภัยทาน มีเวรทาน และไม่มีความอาฆาตพยาบาท ทดลองพิจารณาดูเถิดว่า ชีวิตที่ไม่มีความโกรธเกลียด ไม่อาฆาต จะมีความสุขต่อตนเองเพียงใด อีกทั้ง คนอื่นรอบข้างก็ปลอดภัย ส่วนรวมก็ปลอดภัย หากคนอื่นๆเข้าใจที่มาของสุขทุกข์ได้พอๆกัน คือไม่ถึงกับต้องเหมือนกัน หรือเท่ากัน เพียงแค่เข้าใจแบบเดียวกันได้บ้าง ว่าสุขทุกข์ไม่ได้มาจากคนอื่นทำ และถ้าเขาไม่โกรธเกลียดใคร เราก็ปลอดภัยอยู่ในสังคมที่ดีน่าอยู่ แม้จะมีอุปสรรคปัญหา เช่นรถติดสวนกันไม่ได้ หรือฝนตก น้ำท่วม เสียงบีบแตร คือความปรวนแปรทาง รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสกายต่างๆ แต่เพราะวางใจอย่างถูกวิธีว่า ทุกข์ไม่ได้มาจากผู้อื่นทำ ผัสสะภายนอกก็ไม่อาจก่อความคิดปรุงแต่งร้ายๆขึ้นมาได้ แต่พร้อมจะมีการเสียสละ ดังพุทธพจน์ที่ว่า มีใจปราศจากความตระหนี่ ยินดีในการสละ หัวข้อ ประโยชน์ปัจจุบัน อนาคต และสูงสุด การคิดแบบพระโสดาบันว่า สุข ทุกข์ ไม่ได้มาจากตนและผู้อื่น และรู้จักที่มาของสุขทุกข์ว่ามาจากผัสสะ โดยอาศัยความจงใจทางกาย วาจา และเจตนาทางใจ คือเจตนาดีย่อมให้ผลดีมีความสุข ใบหน้าสดใสในปัจจุบันขณะนั้น หากเจตนาร้าย ย่อมให้ผลเป็นความทุกข์ ใบหน้ากิริยาน่าเกลียดน่ากลัวในขณะนั้น ผู้ปฏิบัติที่ฉลาด เข้าใจกฎของธรรมชาติแบบตรงไปตรงมาไม่งมงาย จะใช้ความคิดแบบพระโสดาบันได้ทันที คือไม่คิดร้ายว่าผู้อื่น หรือว่าตนเป็นต้นเหตุแห่งสุขทุกข์ แต่ฉลาดที่สามารถใช้ความคิด หรือเจตนาทางใจที่ดี ทำให้มีความสุขในปัจจุบันทันตาเห็น หรือพ้นทุกข์ในปัจจุบันทันตาเห็น ดังพุทธพจน์ตอนท้ายที่ว่า เมื่อเห็นถูกเช่นนี้ การครองชีวิตที่ประเสริฐจึงมีได้ เป็นอันเห็นช่องทางที่จะทำความสิ้นทุกข์ให้สำเร็จได้ คือมีประโยชน์ในปัจจุบัน อนาคต และสามารถใช้ไปต่อยอดสู่ประโยชน์สูงสุด คือการพ้นทุกข์ได้อย่างถาวร หากผู้ปฏิบัติไม่ดูหมิ่นตนเองว่า ยากจนเกินไป และไม่ดูหมิ่นผู้อื่นว่า เขาคงเข้าใจไม่ได้ อันเป็นมานะชนิดหนึ่งว่าตนเองต่ำต้อยหรือเลวเกินไป ไม่มีบารมีพอที่จะเข้าใจความจริงได้ เมื่อผู้ปฏิบัติละมานะว่าตนเองไม่มีบารมี และไม่ดูหมิ่นตัวเองว่ายากเกินไป หันหน้ามาเผชิญกับความจริงอย่างสง่างาม ไม่มีอคติ ยอมรับคำสอนที่เป็นจริงของพระพุทธองค์ว่า สุข ทุกข์ ไม่ได้มาจากตนเองและผู้อื่น แต่มาจากผัสสะ โดยเฉพาะผัสสะทางเจตนาทางใจในปัจจุบัน